รอบนี้นะครับ Sararif จะพาทุกคนมาดูรีวิวการเดินทางนะครับ จาก The mall บางกะปิ ไปสนามบินดอนเมือง ด้วยรถไฟฟ้าสีเหลืองเราไปกันยังไงกันนะครับ ตามมา นี่เองก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับ ที่ The mall บางกะปิ เราจะเดินไปที่ MRT สายสีเหลืองครับ นี่นะครับ MRT บางกะปิ เราได้ตั๋วกันแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงลาดพร้าวกันนะครับ ก็ 39 บาท ตอนนี้ก็ลงสถานีลาดพร้าวไฟสีเหลืองแล้วครับ แล้วก็ออกมาทางประตู 3 ครับ เดินมาทางนี้ แล้วก็ให้เราเดินเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนที่จอดรถ แล้วก็มีอาคารอยู่ข้างหน้า ซึ่งจะเดินขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับ อยู่ชั้น B แต่ว่าเราเดินลงไป 4 ชั้นดีกว่าครับ คนรอคิวเยอะมาก ตอนนี้ก็ชั้น G นะครับ เราลงอีกชั้นหนึ่งครับ ถึงกันแล้ว ก็เดินออกมา ก็ให้เดินมาทางขวานะครับ
แล้วคือชีวิตก็คือกะว่าจะจอดได้อย่างนี้เลยมั้ย
แล้วก็ลงลิฟต์นะครับ เดินมาแล้วก็จะเห็นป้ายเลี้ยวทางขวานี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน แล้วเราก็ลงอีกชั้นหนึ่งครับ ข้างหน้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเข้ารถไฟใต้ดินกันต่อครับ สถานีที่จะไปนะครับก็คือบางซื่อนะครับ นี่นะครับ ก็เลือกบางซื่อ 25 บาทครับ ตอนนี้ก็ซื้อสถานีบางซื่อแล้วนะครับ จะเป็นจุดเชื่อมของสีแดง ก็ 29 บาทครับ ให้เรามาทางฝั่งของท่าพระนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบางซื่อกันแล้วนะครับ เดินขึ้นบันไดสักนิดนึง ก็เราจะไปตรงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เนี่ย ให้เราออกประตู 3 นะครับ ก็ให้เราขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็จะเห็นป้ายเพื่อที่จะให้บอกว่าให้เราเลี้ยวไปทางขวาทางนี้ครับ เราก็ได้กันมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสแกนต้องมาซื้อที่ เจ้ากับเจ้าหน้าที่นะครับ เราถึงจะสแกนได้ ก็เข้าไปข้างในกันครับ สนามบินดอนเมืองนะครับ ให้เราขึ้นที่ชานชาลา 3 นะครับ มันจะมีป้ายบอกตรงบันไดเลื่อนเลย ตอนนี้ก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน เราเดินลงมานะครับ เราก็ต้องเลี้ยวซ้าย ป้ายก็จะมีบอกนะครับ ก็ทางออกนะครับ ให้เราเดินออกทางประตู 46 นะครับ เนี่ย เขาก็จะมีเขียนป้ายนะครับ ว่าให้เลี้ยวไปทางขวา ซึ่งนี้เองก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ กับสนามบินดอนเมืองครับ ก็เดินไปข้างหน้าครับ แล้วก็ให้เลี้ยวซ้าย เดินเข้าไปก็จะเป็นการเข้าไปในอาคารแล้วนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาตรงทางเดินครับ เดินจนสุดทางแล้วก็ให้เดินเลี้ยวขวา แล้วเราก็จะเจอทางแยกนะครับ ซึ่งให้เราเดินเลี้ยวซ้ายไม่ต้องเดินเข้าอุโมงค์ครับ ซึ่ง นี่เองก็จะเป็นทางเดิน ตอนนี้รถไฟฟ้าสีแดงมีโปร 20 บาทตลอดสายอยู่นะ เดินจนสุดทางนะครับ ทางซ้ายมือจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ก็ให้เราเดินเลี้ยวไปทางซ้ายครับ เนี่ยพอเราเดินเข้ามาปุ๊บก็ให้เรามาทางขวาครับ เราเดินมานะครับ จะเห็นบันไดเลื่อนไม่ต้องลงไปนะครับ ก็ให้เราเดินมาทางขวาครับ เพราะว่าชั้นล่างจะเป็นฝั่งขาเข้าในประเทศ นี่ครับ ก็คนที่แบบมาจากต่างจังหวัดเขาเองก็จะลงมาชั้นนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไปต่างจังหวัดเราจะต้องขึ้นไปชั้นบน เดินมาสุดทางนะครับ ก็จะเห็นบันไดเลื่อนให้เราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อที่จะไปเช็คอิน ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะครับ เช็คอินอะไรก็ข้างหลังเป็นจุดเช็คอินแล้วนะครับ ก็เดินทางหมดราวๆประมาณสัก 60 บาทได้ครับ จาก The mall บางกะปิ ก็เดี๋ยวรวบรวมให้นะครับ ก็ราคารวมอยู่ข้างล่างนี้ครับ ก็ใครที่แบบจะเดินทางจากเส้นรามคำแหงมาสนามบินดอนเมือง โอ้โห โคตรสบายเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงถึงครับ